เจ๊
แว่
มีเรื่องมาให้คิดว่ะ
ให้คิดเลยให้เครียด
เขาจะบวกเหรอ
เจ๊
พี่จะตีกับหมอเลยเหรอเจ๊
หมอจะเอาเหรอ
ใจเย็นๆเอ้ยจริงรถจะลบป่ะ ถ้าจะคุยนานไปเก็บรถก่อน
สามนาทีอ่ะ ไม่รีบ
อันนี้ซีเรียสเหรอ
เออ
ดูเสียงมึงซีเรียสนะอีดอก
อีเหี้ยก็มากดดันน่ะ
หมดจริงจัง
อีเหี้ย
มึง
บายตามองแล้ว
อีเหี้ย อีอีมองบางทีมึงก็พูดแรงเลยปะ มึงเมื่อกี้มึงเรียก
เจ๊เจ๊
ไม่ไม่
กูอีเหี้ยนะ
จริงจังอะ
ไม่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 จริตจักการไงก็บอกอยู่ว่าแต่พอเล่นแล้วกลัวเกินเบอร์ไงประเด็นอะ
อีสัส อ๋ออีโลอีโลอ๋อโอเค โอเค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 อีมอง
ขอโทษขอโทษแล้วกันนะ วายก็ได้วะ ไม่ประเด็นคือแบบจริตจักการไม่รู้ไงมันต้องแบบขนาดไหนถึงพอดีอะ
ได้เมื่อกี้ได้กูให้ผ่านกูไม่ถือกูไม่ถือ
เออก็ ก็เมื่อกี้เหมือนแจ็คเขามา
ใครนะ
ขอขอตัวเจ๊อะไปเล่นแก๊งกับเขาอะ
มันมีแก๊งด้วยเหรอวะ
ไม่รู้ว่าเขาบอกเมื่อกี้เขาว่าทำเรื่องจะขึ้นอะเจ๊แจ็คมั้ง ผมก็บอกว่าแล้วเขาเหมือนเขารู้ว่าเหมือนแก๊งเราตอนนี้มันก็คนเหมือนพักเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออมึงอย่าพูดเยอะเรื่องแก๊งเราอย่าพูดเยอะเข้าใจป่ะมันเป็นเรื่องของภายในอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค เออภายในตับไตไส้พุงอะ
ไม่ไม่ไม่ก่อนคุยกูขอจริตแบบสาวเราคุยไปด้วยได้ปะ
เดี๋ยวก็หลุดอีกเมื่อกี้ยังด่าอีเหี้ยเลยแล้วจะไม่หลุดด้วยเหรอ
ได้กูไม่ถือเอามาว่าว่าต่อแล้วไงต่อ
เจ๊โดนด่าแน่
ก็มึงก็ ต้องทำจริงเหรอวะ ไม่ก็แบบเขาก็เลยมาถามซาวเสียงว่าเออถ้าแบบ เจ๊ไปเจ๊ติดไหมถ้าเจ๊ไปคนเดียว
เขาถูกใจเจ๊อะ
หรือถ้าจะไปเล่นกับแก๊งเขา
เฮ้ยจริงมันต้องสู่ขอกูปะ
อยากให้เจ๊ไปโดยที่แบบไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองมากอะอย่างที่เขาพูดอะ
เฮ้ยมันมันต้องมีการสู่ขอปะวะ
แต่เขาบอกเมื่อกี้เขาบอก
ชอบก็ให้แม่เหมือนก็
กูได้
ขอกับบอสโยไอ้เหี้ยแก๊งเราก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ปะวะ
ก็ต้องจะต้องถามโยอะว่าจะยังไงอะ
ชอบก็ให้แม่เหมือนก็
ผมก็น่าจะเดาคำตอบได้พี่โยน่าจะบอกก็แล้วแต่
อย่าร้อย นานแดง น้องเป็นสาวแก้มแดง
สุดท้ายการตัดสินใจ เออ เออ
กูแล้วแต่มันก็ก็หาอะไรทำเพราะว่าแม่งวันนี้ก็ไปหาเป็นหมอเป็นช่างมันก็ไอ้นี่ปะวะ
ใช่ ใช่แต่ถ้าไปเล่นจะไปอยู่กับอยู่กับแจ็ค
แต่เอาดีๆคือเขาขึ้นแก๊งแล้วเหรอคือมันต้องมาคุยกันแบบกับไอ้นี่ด้วยอะกับ ไอโยนัสอะ
เออ
ต้องคุยกับบอสโยอะ
คือ เขาขึ้นแก๊งหรือยังหรืออะไรหรือมัน
เขาทำเรื่องขึ้นแล้วเขามีประมาณสิบแปดคน
สิบแปดเลยเหรอสิบแปดนี่เทียอะไรวะ
ใช่ เจ๊แจ็ค คือตอนเนี้ยมันมี
อย่างนี้เลยแล้วกันไอ้เหี้ยต้องไปเรียกไอ้ปามาคุยอะแล้วก็พวกมึงนะคิงไซส์มึงมึงเดี๋ยวมึงได้เจอกูแน่สัส
โอ้ย
อ้าว
แล้วทำไมมาทำไมออกลูกนักเลงใส่กันนะไอ้
อ้าว คือ
กู
ยังไม่ทัน
เขาย้าย
กู
ไป
แล้ว
แล้วกูออก
เลยเฮีย
คือเขาจะไปแล้ว
แล้วกูจะมาตีพวกมึงไอ้เหี้ย
อ้าว
มึงเจอกูแน่
เฉยกูโดนซะมั้งเนี่ย
แล้วแล้วไงไอ้เหี้ยคือคือเขารู้หรือเปล่าว่ากูทำเหี้ยอะไรไม่เป็นเลยอ่ะกูแบบภาระชั้นดี ขับรถไม่เป็นทำอะไรไม่เป็น
ไม่รู้หรอ
เจก็บอกเลยเจเมมเก่งอะบอกเขาไป
เออ
เม้มเหรอ
เออแบบเวลาเล่นไม้บอกเมมอะไม่พูด
เถอะ
เอากูไปคนเดียวเนี่ยนะ
แหม ไม่ไม่ไม่เขาก็เมื่อกี้เขาพูดว่าจะมาสู่ขอเอ้ยจะมาขอเจ๊ไปแล้วก็เขาจะถามว่าถ้าเจ๊แบบไม่สบายใจที่จะไปคนเดียวก็พาเพื่อนไปด้วยก็ได้คนที่แบบอยากไปเล่น
อีสัตว์ กูต้องมีแหละกูต้องมีแหละแน่ๆผู้ติดตรงผู้ติดตามอ่ะ
แก๊ง เออ
อย่างน้อยก็คนขับรถอ่ะเพื่อนสาวอ่ะ
กูสินะมึง
มึงแหละมึงเลยอีหมอมึงมึงเลยกูว่าต้องเป็นมึงแน่ๆมึงก็
สวัสดีฉันชื่อดอรัน
ฮะ
อีดอกด้าน
ว่าไงล่ะ
กูสินะมึง
แบ็คแพ็ค เขาอยากได้เจเขาไม่ได้จะเอาอะไร
ฉันชื่อว่าแบ็ค
นี่อย่างเดียวอ่ะ
เมื่อเมื่อกี้บอกดอลลาร์ไม่ใช่เหรอมัน
ยังไงต่อพี่บอม
เขา
มี
backpack
มีอย่างอ่ะรอ
คือเขาใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินเอาคนเข้าแกงวะ
รอคุยกับเปา ถามไหมล่ะ
นั่นไงอยู่ข้างบ้าน
ไม่คือเอารอคุยทีเดียวดีกว่ารอคุยกับไอโยนันเราต้องเรียกโยนันแต่ตอนนี้จะรีแล้วว่าอีกสิบห้าทีปะ
บักโยนาดบัก
เออ
เรื่องใครตามโยนันได้บ้างอ่ะนี่เบอร์ใครวะ
โยนาด
อยู่ในประเทศหรือเปล่าเออพี่โย
ไม่รู้อ่ะ
หรือลอง
ตาม
บักโยนาด
เสนอมาครับ
ตามตามโยนัสมาก่อนแล้วก็คุยกันน่ะ
ตามไมเนอร์มาก่อนอย่างแรก
สิบห้าเอาไม่เอา
แต่โยนาก็ตามเข้ามาเองแหละ
จริง
กูดูทรงละสิบห้าเอาไม่เอา สิบสามมึงไปขายเอง
เห็น
ตาม
ว่างี้เลย
ลูก
ขั้วบวกได้แต่ขั้วลบก็เข้ามาเองพี่
ไหมสิบห้าเอาไม่เอา
บ้าบ้า
แค่เจ๊คนเดียว
เดี๋ยวไม่บอกเขาก่อนไหมล่ะว่าเราหลังรีละ
สวัสดีจิมมี่ห้าห้าครับ
ตอนนี้มันตัดสินใจอะไรไม่ได้อ่ะเราต้องคุยกันใช่ไหมมึง
ใช่มึงใช่อี
อีดอกใช่ไหม
อีดาวใช่ร้อยคน
รู้สึกน้องดอลล่าที่ด่าเก่งนะเนี่ย
อีดอกทองนี่นะพูด
เอ
ฮะ
มากนะ
ดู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 
อเบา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 ได้เบาก็เบา
อะไรขนาดนั้นนะ
สาวเบาสาวสาวแม่
สวัสดี
อุ๊ยมันไม่ใช่คนนี้นี่วันวันก่อนมันไม่ใช่คนนี้นั่นใครอะผู้หญิงนั่นใครอะ
สวัสดีเธอ เออเธอวิ่งไปไหนนะ
ผู้หญิงเขาบ้านเราได้ด้วยเหรอขอสัมภาษณ์หน่อยได้หรือ
อ๋อ
สวัสดีเธอ
เปล่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฉันชื่อดอร่านะ
จีพีเอส
ชื่อดอลล่าร์เหรอไม่เห็นไม่เห็นมีกระเป๋าเป้ข้างหลังเลยอะ
อ๋อไม่มีน่ะครับฉันมีแต่กระเป๋าเล็กๆน่ะ เห็นไหมกระเป๋าวิเศษเนี่ย
โอ้ยมึงก็พิมพ์เลเบลแดงมาก็ได้ป่ะมึงจะ
หมายถึงกระเป๋าอันนี้เหรอ
ใช่แล้วน่ะ
ส่ง จีพี เอสมาทำไม
ล้วงได้ไหมกระเป๋าน่ะ
โอ้โหไม่ให้ล้วงสิแต่เวลาจะล้วงต้องพูดคำว่า
ไอ้สัตว์ กูส่งกลับ
backpack
กูไม่ไปหรอกมาดีมึงส่งกลับมึงยาวป่ะ
<laughs>
เธอลองพูดสิ
จะซื้อไม่ซื้อ สี่หมื่น
พูดอะไรนะ
backpack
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 ดังกว่านี้
backpack ดังกว่านี้อีก
ดังอีก
ลุงมองกับ
ดังอีก
หนูบูทไม้ได้ปะ
นี้ผมตามที่โยวะ
โอ้ยเฮียนั่นไงสไวเปอร์
อะไรนะ
โอ้
ว้าวต่อยกูทำเพี้ยอะไรเล่าเจ๊
จะ สไวเปอร์
ทำไมนะ
ไหนไหนใครเห็นสไวเปอร์
น่าจะหลังรีหลังรี
หนึ่งร้อยทัวร์โก
ร้อยปะ
ไหนใครเห็นสไวเปอร์
แจ็คแน่นอ น
มึงไงสไวเปอร์
เอ้ยจิมมี่จิมมี่ไม่เอาจิมมี่จิมมี่มึงมึง
พูดว่าสไว
หลังเจ๊
มึงอย่าเพิ่งพิมพ์
เปอร์
หลังนี้ก็มาเปอร์อะไรอ่ะยุง
อะไรแบบนี้ไอ้เฮียกูขี้เกียจกูขี้เกียจไอ้นี่เว้ยเดี๋ยวแม่ง
ดังอีก
เฮ้ยอีหมอไม่เคยด
คนทำตามไอ้สัตว์ คนูคนอื่นเขาไม่รู้ว่ามึงสนิทกับกูขนาดไหน
เคยดูดอลลาร์นะเอ้ยดอลลาร์
ดังอีกสไวเปอร์
เออ
เดี๋ยวทัวร์ลงโถมแล้วไอ้เหี้ยแล้วมึงเอาเฟซจริงมาเม้นด้วยไอ้สัตว์มึงไม่กลัวหน้าที่การงานมึงเลยไงกูเตือนมึงดีๆนะเฮ้ยจิมมี่ไอ้สัตว์
มีถ้ามีไม่อยู่มีมีของเล่น มี
นี่ก็ตีปีที่ปีเนี่ย
ว้าวว้าวว้าว
มีไม่อยู่มีมีของเล่นไหมน่ะ
เจ๊
ฮะของ
พาเมียมาเลยเต้นก่อนดีกว่าก่อนประเทศรีไป
ของ
อ่ะมีมีของเล่นไหม
เอาบินหรือเปล่า
ของของเล่นคืออะไรวะของของเล่นคืออะไรวะ
ลืม
ของเล่นเพนก่อเอดีพวกนี้ไงของเออ
ของเล่นน่ะของเล่นพูดเอออ๋อแล้วก็เอดีไม่มีหรอก
เพลง มันมัน เป็นเพลงนี่ไงเป็นอันนี้ไงเป็นเพลงแบบ
ตัวจิมมี่กูพูดจริงทัวร์
ต้องต้องฟาร์มให้
มิกอะ
ลงมึงนะไอ้สัตว์
มีป่ะต้องฟาร์มให้มีป่ะของว่ามีฟาร์มเอง
ให้มันมันต้องเวอร์ชั่นรีมิกซ์นะ
เวอร์ชันรีมิกก็ได้อยู่ไอ้จั่วนี่เวอร์ชันรีมิกอะไม่ห้าง
เออ
หา
เอาแบบ
มาหาเสน่ห์มา
เมียมาเลย
ไม่เอาแบบเต็มนะเต็มไม่ได้นะ
ปะ ทุกคนอย่าอย่าไปสนใจคุณจิมมี่ห้านะคะเขาเป็นเพื่อนสนิทสนิทเยี่ยๆสนิทแบบว่า
ปากเธอเลอะจังล่ะเบิ้ม ปากเธอเลอะจังล่ะ
กินขี้มา
โอ้โห
เอ๊ะเฮ้เฮ้เฮ้
เบิ้มเธอกินขี้มาเหรอเดี๋ยวนี้
อิสระประเวนไม่เอาหน้าที่การงานเลยเฮีย พี่เหมาอ่ะเจ๊มาด้วยลงตัวเลย
กินข้าวผ่านทูบใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้หรอกให้กูไปกูไปคนเดียวไม่ได้หรอก คือ คิงไซเอาตรงๆเขาดูแลกูมาสองสามปีอยู่กันมาสามปีตั้งแต่ยังไม่มีมิดไนท์อ่ะ
ก็
คุยอะไรเรื่องไหน
ก็เมื่อกี้ jak มา จะมาคุยโอ้โห
แจ็คไหนแจ็คดอสันเหรอ
มา แจ็คเนี่ยแจ็ค
แจ็ค
แจ็คที่เป็นคาวบอย
กี้เนี่ย
แจ็คแจ็คเดอะเลปปี้ครับ
แจ็คถือปืนขึ้นดอย
เออโอ้โห
เจ๊เป็นไรเนี่ยเจ๊
กำลังจะคุยกันเลยมาพอดีเลย
<laughs>
โอเคโอเคโอเค
โอ้ไวมาก
อ๋อโอเคครับ แล้วมึงจะรีบมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เก็บแป๊บ
เอ้าไอ้ที่เขาโทรมาเขาบอกกูมาเขาโทรมาเมื่อกี้เนี้ย
เออ
เหรอ
คนโทรก็ไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
เอา
เอาเอาเอา
ไอ้
ฮัลโหลเออคือ
อ่าพูดต่อ
คือเขาจะมาเอาเจ๊ไปสู่ขอเจ๊เอ้ยมาเอาเจ๊ไป
สู่ขอ
ไม่ได้สู่ขอหรอกจะ
คือยังไงเอาเอาไปเอาไปในเอาไปเอาไปทำอะไร
จะมาขอตัวเจ๊ไปเล่นแก๊งกับเขา
เจ๊
หึ
เจ๊เนี่ยนะ
ใช่กูทำอะไรไม่เป็นเลยกูรู้
เออ งงเลยเอาเจ๊ไป
<laughs>
งงเลย
ภาระฉันดี
เจ๊เขาอยู่ในยุค นี้อยู่หรือเปล่า
กูก็ไม่เข้าใจว่าเกณฑ์การที่แบบว่าเขาจะเอาคนเข้าแก๊งนี่คืออะไรอ่ะ กูยังไม่ได้คุยอะไรเลยอ่ะ
อันนี้คือแบบตั้งตัวไม่ทันอะคือมีไอ้ใครเรียกว่าไอ้กวินมันเรียกว่าให้กลับมาบ้านใช่ปะ พี่ก็มากับเจ๊เพราะว่าพาเจ๊ก็ไปขายเงินแดงมา
อ่า อ่า
กลับมาบ้านเสร็จปุ๊บเขาก็มาคุยเรื่องนี้เลย
แล้วแล้วคือยังไงคือแค่เจ๊เหรอ
แค่อ่าเขาบอกว่าจะมาขู่สู่ขอเจ๊แล้วก็เขาแต่ เขายังไม่ได้ถามเจ๊นะ
เอาเจ๊คนเดียวเจ๊อยู่ได้เหรอไปได้เหรอ
ไม่ได้อ่ะกูมีคนติดตามอ่ะ
แล้วใครจะรับหลังกับเจ๊อะ
อย่างน้อยก็เออใครจะรับหลังกับกูกูต้องเมานะเว้ยอีหม่องเนี่ย
ใช่ปะ
มึง
กูต้องมีมึงมึงต้องไปกับกูปะวะ
เฮ้ยพี่มองเลยเหรอ
กูขับรถไม่เป็นนะเว้ย
อันนี้เขา อันนี้เขาเนี่ยกำลัง อันนี้ตัวเองเป็นรองแก๊งนะตอนเนี้ย
รัน
เอาแล้ว
ไอ้หม่องเนี่ยนะ
เอา
เอ๊ะเอาให้ผมมีทรงหน่อยสิ
ลุงลุงกำลังรัน
อีอีเจหม่องเนี่ยนะเป็นรองแก๊งอะ
ให้ผมลั่น
สถาปนาตัวเองกำลังเป็นรองแก๊งนะตอนเนี้ย
เออ
เอาแล้วถ้าไอ้หม่องไปนี่แก๊งแก๊งแก๊งยังไงเนี่ย
เออ ยังไงอะ เราต้องคุยอะ
ไม่ก็นั่นแหละเดี๋ยวให้พี่หมองก็ส่งหน้าที่ให้จริง
ไม่ไม่ไม่
ไอ้อะไรจะไปด้วยเหรอไอ้จริงไปด้วยเห
เออ
ไม่ไปไม่ไป
รอ แล้วแล้วแล้วนี่คุยคุยกับเขายังว่าแบบว่าถ้าเกิดแบบว่ามีพี่หม่องไปด้วยหรือว่ามีเพื่อนไปด้วยมันได้
นี่ไงโทรเรียกเขามาคุยนี่ไง
อ่ะก็ถือว่าถือว่าเท้าความไปแล้วงั้นก็เรียกเขามาคุยเลย
ไหมอ่าอะไร
โอเคโทรแล้วนะ
ว่าเขาจะยังไง
แต่เราเราเอาอะไรไปบ้างเจ๊มีอาวุธอะไรบ้างเนี่ยพี่หม่องมีปืนมีอะไรบ้าง
ไอ้หมองมีทุกอย่าง
ไม่เขาจะให้พี่ไป
เออ
เจ๊ให้พี่ผมไปด้วยเหรอ
comeback ครับมาหน้าบ้านใหม่
ใช่ไหม
ผมว่าไม่ผมว่าถ้าเกิด
ใช่ใช่มันก็ต้องไปมันก็ต้องไปดูแลกูป่ะ
ถ้าเกิดเจ๊ไปคนเดียวอ่ะเรื่องเรื่องขับรถอีกเรื่องรับหลังอีกเรื่องอะไรหลายๆเรื่องอ่ะ
ใช่
<laughs> มันด่าเราเมื่อวะเนี่ยเจ๊
สำคัญเลยเรื่องลับหลังเนี่ยไอ้เหี้ยเรื่องลับหลังเนี่ย
ไม่
มันด่าเราเมื่อวะ
สำคัญเลย
เออไม่รู้เหมือนกันว่าได้ข่าวว่ารับหลังอยู่นี่ <laughs> คิกคักคิกคักอยู่นี่
แต่ไม่ใช่ว่า กูไปแล้วกูไปตายหาตายโหงกูไปลำบากลำบนอย่างงี้ก็ไม่ได้ก็ไม่ก็
นี่ไงถึงถึง
ไปครับไป
ไม่ใช่นะ
ถึงต้องมีพี่หม่อง
ไปเลยครับขึ้นมาเลยครับ
ขึ้นรถเลยครับ
ไปด้วยไง
ขึ้นมาเลยครับมา
ขึ้นเลยครับขึ้นรถเลยครับ
พร้อมแล้วครับ
เจ๊มาคุยกันก่อนครับ
ครับได้
เออ
ไอเนี่ยผมถามมันว่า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 มันเป็นยังไงทำไมถึงแบบว่าอยากอยากได้เจ๊ไปอยู่ในแก๊งครับ
เออ
ชอบครับ
เอ่อชอบอย่างเดียวเหรอ
ชอบก็ให้แม่มาขอ
หึ
รู้จักเจ๊จริงๆหรือยัง
เจ๊เอาอีกแล้วเจ๊เอาอีกแล้ว
อย่ารอให้มันนานแรม
อะไรนะครับ
เอาอยู่ป่ะเอาอยู่ใช่ไหม
ตบตาฉันสิพ่อหนุ่ม
ไม่ต้องเอาอยู่ครับให้เขามาเอาผมอยู่ดีกว่า
เฮ้ยเจอ
เฮ้ย
ฮะเอ้ยขออีกรอบนะกูไม่
เอาเรื่
แปลก
ได้ตั้งใจฟัง
อง
ไม่ใช่หมายถึงว่า
เอาเธอ
คุมคุมแบบคุมแก๊งคุมแก๊งครับ
อ๋ออ๋อ
ใช่ครับใช่ใช่แล้ว
แต่กูว่าอีเนี่ยใช่
ยังไม่ยังไม่เห็นใช่ไหมว่าเจเรือนระดับไหนอ่ะ
แล้วจริงผม
อีเนี่ยใช่ใช่แน่
เอาเลยครับได้หมดทุกแบบเลยแต่ว่าระวังคนในแก๊งเรือนกว่านะครับ
อืม ผมว่าเจน่าจะเลื้อนกว่า
ๆกูว่าใช่ต้องใช่แน่
แต่จริงๆผมอยากได้ให้ให้คนมาเป็นเพื่อนเจเขาด้วยนะ
อ่าใช่ใช่อันนี้อันนี้ผมก็เพิ่งคุยกันอยู่เมื่อกี้เนี่ยว่าถ้าเกิดเจ๊ไปคนเดียวเจ๊จะเหงาไง เพราะว่าเจ๊เขาแบบชอบเนี่ยรับรับรับหลังคนในแก๊ง
ใช่
ๆอันนี้คือเราเราเราตั้งแก๊งไปแล้วเหรอ
แก๊ง
ไม่ครับผมตั้งอยู่ตั้งอยู่ครับตั้งอยู่ข้างหลังนู่นนะครับเห็นไหม
โดนรับหลังโอเคไหม
เฮ้ย คือแล้วระหว่างเนี้ย คือตอนนี้แก๊งยังไม่ได้ตั้งถูกไหม
ใช่ครับตั้งได้วันที่หนึ่ง
อ๋อก็วันที่หนึ่ง
แต่เจก็ติด cooldown หรือเปล่าหรือว่าจะโอนสล็อต
อันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าอะไรยังไงอ่ะ
มันมันน่าจะติด cooldown
ถ้าติด cooldown ออกวันนี้ก็ได้วันที่หนึ่งพอดี
เพราะว่าอันนี้ครับผมก็คุยกันไว้ว่าวันที่หนึ่งอ่ะ
มันต้องใช้เหรียญปะวะ
อืมแล้วเรียนแก๊งอ่ะ
เหรียญแก๊งเหรอ
เรียนแก๊ง
อืมหรือแก๊ง
พี่หม่อง พี่หม่องมีปะ ในตู้ไหมปะจริงในตู้ไหมปะเหรียญแก๊งยังเหลืออยู่ไหม
ฮะ มันต้องมีของสมนาคุณดิน้องของสมนาคุณหน้า
ๆเหรียญเดียว เหรียญแก๊งเรือเหรียญเดียว
เหรียญเดียว
เหรียญแก๊งผมเหลืออยู่สิบเหรียญครับทั้งแก๊งอะ
อืมแล้วกว่าจะขึ้นเอ้ยมันขึ้นฟรีปะตอนนี้ขึ้นฟรีใช่ปะ
ขึ้นฟรีครับ
สิบแปดคนมั้งครับ
ไม่ไม่มันก็พูดไปดีว่าเรามีเหรียญไม่ต้องบอกมีกี่เหรียญก็ได้เหี้ยมันเสียเกินบอกมีสิบเหรียญทั้งแก๊ง
อ้าว
อื
ขึ้นฟรีสิบแปดคนที่เหลือสิบเหรียญ
ม
แล้วแล้วแล้วคือยังไงคือคือเจ๊จะเอาใครไปด้วยหรือว่ายังไงไปคนเดียวไม่ได้แล้วผมว่าเจ๊เจ๊น่าจะเหงา
ปะไม่
ใช่
เนี่ย เอาอยู่กับไอเอสด้วย
พี่หม่องใช่ไหม
เจ๊หม่อง ต้องเจ๊หม่องแหละ
อืมงั้นงั้นงั้นในจริงก็ต้องมาดูดูแทนที่หมองเลยนะ
ไม่
เอ้า เนี่ยอะไรวะเนี่ย
คิงไซพักเยอะเหรอครับใช่ไหม
คิงไซส์พักเยอะเหรอครับมันเหมือนกับว่าตอนนี้แบบว่า
ว่าเขามามาไปไป
มามามาไปไปแล้วเหมือนกับว่าทรัพยากรตอนนี้แบบว่ามันมันไม่ต้องฟาร์มแล้วครับตอนนี้
อ๋อคือเต็มแล้วเหรอครับ
เช
ใช่ครับมัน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 ยังแบบ
ทรัพยากรไม่ต้องฟาร์ม
ไม่ครับ
ขาดขาดของใหม่ๆนิดหน่อยเอง
อ่ะ ก็เหลือทั้งนั้น
ที่ว่าต้องฟาร์ม
บัตรประกันบัตรประกันบัตรประกันมีถึงยี่สิบใบไหมครับ
น้อง
บัตรประกัน
อือหือ
เพราะผมดูจากดูจากดูโอเคครับดูจากสภาพน่าจะต้องใช้เยอะครับ
เกินครับ
เจเจไปประกันกี่ใบพี่หมองอ่ะพี่หมองน่าจะมีเยอะอยู่แล้วมั้งเนี่ย
โอ้
พี่อะไม่อะไรหรอกนู่นนู่น
ถามอย่างนี้คือแบบกากกูหายเลยดิ
ห่วง นั่นเอื้อนุ่น
หายร้อย ไม่หายหรอก
เชื่อกูไปตายหาอะไรของจริงไหมเนี่ย
เนี่ยก็ก็ที่สาเหตุที่ว่าว่าแบบว่าเอาพี่หมองไปด้วยว่าแบบว่าเอาไปดูแลเจ๊อะเรื่อง บัตรประกันเรื่องทรัพยากรอะไรเงี้ย
ไม่แต่พูดถึงอ่ะอ่าพี่โยคีเพื่อนเพื่อนเพื่อนผมก็ดูแลได้พี่
แล้วแล้วไม่ไม่แล้วอันนี้มันมันคือยังไงนะคือแบบไปถึงปุ๊บไปเล่นเลยเหรอหรือว่าไง
ก็ก็คือถ้าถ้ามีสีซ้ำก็ก็ตีเลยครับ
แล้วจะขึ้นสีอะไรครับเนี่ย
สีเทาครับ
สีดำดีครับ
สีเทาสีเทานี่มีเหรอปะแก๊งอะไรวะ
อี
อะไร
มันมีปะ
ทางมีร้านไรไง
ละไรละไร
ตี
มันอยู่
ร้าน
กับมึงอะ
หรือเปล่า
ไร
คิงไซส์ไหวกูบ้าง
มันอยู่หรือเปล่า
เออแต่ไม่เห็นนะวันนี้ไอ้เราไม่เห็นนะ
ร้าน เขารันอยู่นะร้านอะไรอะ
ถ้ารันก็มาเลยถ้ารันก็มาเลย
ตบบทอะ
อยากโดนแบบรันรัน
เชื่อกูต้องอาวุธกูต้องหายจริงๆเหรอ มึงพูดขนาดนั้นถามว่ามีบัตรประกันกี่ใบเนี่ย กูให้ได้แค่ไม้พูอ่ะจริง
ยังไม่ได้คิดแต่จะขึ้นแก๊งแล้ว
ใช่ครับ ชื่อแก๊งมันไม่สำคัญอะไรขนาดนั้นนะ
ไม่นะไม่ใช่มาตบไก่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
โอ้
ๆก่อนจากกัน
แล้วแล้วแล้วมีแผนที่ว่าแบบว่าจะเล่นกับใครจะตีกับใครไหมครับ
เธอเตรียมหัวใจ
มีเซนจูครับ
มา
เซนจู
มีแผลแล้วด้วยมีแผลแล้วด้วยประเด็น
ก่อ ฮะเซนจู
เซนจูนี่เหมือนเหมือนเขาจะปืนเยอะนะทรัพยากรเขาก็เยอะนะเนี่ย
เดี๋ยวตามไปลิกมาครับไม่เป็นไร
อ๋อ
แล้วลิกลิกอีกกี่เดือนเนี่ยลิกน่าจะเหลืออีกเดือนกว่าปะ
หน้าหวานเชียนะอีเกม
ใช่ไม่รู้ครับไม่รู้เลย
แต่แต่ของลิกเยอะลดเยอะด้วย
เดี๋ยวเอาพวกพวกลิกมาด้วยบอกลิกยืมตัวขอขอสัก
ของยังไม่หายหรอแต่กูชอบรองเท้าเขาว่ะ
รอบนึงวะ
อุ้ย ได้นะเนี่ย
ขอกดแม่งขอกดแม่งให้ลงสักรอบนึงวะไอ้เหี้ยเนี่ยมันมันมันเปรี้ยวเกินอะ
เขาโจทย์เก่ากันนะเนี่ย
โจทย์เก่ากันเหมือนกันเนี่ย
โจทย์โจทย์เก่ากันโจทย์เก่ากัน
โจทย์เดียวกันเลย
เดี๋ยวผมจะส่งสารไปหาเขาที่นู่น
ผมว่ามันถ้างั้นมันละอย่างเงี้ยเจ๊เจ๊หดประกันได้เยอะ
อื
อ่ะบัตรบัตรประกันนี้ต้องน่าจะใช้เยอะอะ
ม
เยอะต้องใช้เยอะ
สักร้อยใบเก็บไว้
ให้ได้ให้ให้ให้ได้แค่ไม้พูอ่ะ
ดีไม่ดีอะอาวุธหายอะครับ
ก็ถ้าติดถ้าสมมติเราไปจริงๆก็เราติด cooldown เจ็ดวันเจ็ดวันนั้นเราก็ต้องฟาร์มหาบัตรประกันนะเจ๊
มันหาไงครับบัตรประกันมันหาไง
มันมีของอยู่ครับที่มันตี
มันมันมีของครับที่ต้องคาวประกันขึ้นมา
ใช่
แล้วกาชาไม่มีบัตรเลยใช่ไหมครับ
ในกาชามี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 ตั๋ว
มีมีครับมีมี
ตั๋วเลยแบบว่า แบบว่าประกันยันใช่
ยันว่ายัน
เนี่ยเนี่ยไปเจ๊ไปซื้อกับพี่ตูนอ่ะขอซื้อพี่ตูนอ่ะไอยันอ่ะไอยันที่ว่ายังไม่แลกอ่ะผมว่าพี่ตูนยังไม่แลกหรอก
ยัน เออเออเออ
เออเขามีเขามีเขา
ไปซื้อมาเลย
เออพี่จะซื้อบ้างดีกว่า
น่าจะมีครับ
ก็นั่นแหละส่วนตัวผมผมผมไม่ได้ติดอะไรนะที่ว่าจะเอาเจ๊ไปอะแต่ว่า
มึงบอกให้กูไปซื้อกับพี่ตูนนะดิค่ะกูยังมีตังค์เปล่า
แบบถ้าเกิดมีให้หม่องไปด้วยโอเคก็ก็สบายใจระดับหนึ่งอยู่เพราะว่าเจ๊แบบว่านิดนึงอะ
ครับเข้าใจ
นิดนึงนิดนึงคืออะไรวะ
เลือน
โอเค
อย่าไปหลุดนะเจ๊ไม่ใช่ไปอยู่แก๊งเขาไปหลุดด่านะ
ไม่เคยอะไม่เคย
รับหลังนะเลิกได้เลิกเด้อ
รับหลังอะแน่นอน
ไปหลุดท็อกซง toxic ไม่เอานะเนี่ย
อันนี้คือเราก็ต้องไปแจ้งสภาเหรอ
ไม่
เยเตอร์
ใช่ใช่ใช่เจ๊ก็ไปแจ้งออกกับพี่หม่อง
แล้วก็รอครูดาวถูกไหม
ใช่ไปไปรอครูดาวเลย
ครูดาวเราไปเป็นอย่างอื่นวะดีว่าเจ๊
แจ้ง แจ้งก็ต้องเอาเหรียญแก๊งไปด้วย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หม่องเรื่องนี้ก่อน
แล้วแล้วเราต้องเอาทรัพย์สมบัติอะไรบ้างอะมอง
พี่หม่องพี่หม่องไปสลับเอาที่ที่คุยกันไว้เอาไอ้ใครนะไอ้เมอร์เข้า
อ๋อโอเค
อ่าอ่าสลับสลับกับคนที่ออกด้วย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจะเป็นเรื่องสลับอย่างนั้นเดี๋ยวเอาเหรียญเอาเหรียญแก๊งไปฝากแล้วก็บัตรแก๊งไปฝากก่อน
อ่าใช่ก็เป็นยี่สิบเหรียญใช่ป่ะ
ก็เออ
กุญแจบ้าน
ปาขี้
อ่าโอเค
ด้วย
เดี๋ยวไม่ได้เดิน
อ่า
กุญแจ
ทางคน
กุญแจบ้าน
บ้านด้วย
เดียว
ด้วยอ่าใช่
กุญแจตู้
มันมันจะได้แบบว่าไม่ต้องไปเสียแบบยี่สิบกว่าเหรียญเข้า
อืมอืม
อ่าก็นั่นแหละพี่ตามนั่นแหละก็ไปตีเหรียญเลยก็ได้แล้วก็ไปสลับพี่หมอก็เตรียมตัวตามคนอะไรเรียบร้อย
โอเค
ได้พี่แล้วเรื่องเรื่องลงเรื่องรถจัดสรรกันเรียบร้อยเนาะ
รถพี่ต้องเอามันเป็นรถประมูลแก๊งเดี๋ยวพี่ต้องเอาคืนต้องเอาคืนต้องเอา
ก็เอาไปเล่นดิ เอาไปเล่นดิ
อ่าอ่าพี่พี่พี่เอารถประมูลพี่เอารถประมูลมา
คืนไม่ได้ไม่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 พี่ดีกว่า
แล้วก็เอารถประมูลไปเล่น
มามาก็ได้
กลัวกลัวมีปัญหาเดี๋ยวมีปัญหา
เลย
ไม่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 เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
จะมีปัญหาเรื่องอะไร
เอามาเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหา
ผมไม่สน
เออเนี่ย เอามา
เอา
ใครจะร้องเฮีย
เลย
ยังไงอะ
อะไรเดี๋ยวกูตบแม่งด้วยไอ้เฮีย
มันเดี๋ยวนั่น <laughs> กลัวมีปัญหา
โอ้ย
เอายังไง
กันเลยดิ
อืม กูว่ากูได้
เออ
แม่งร้องอยู่นั่นแหละ
หายแน่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เฮียน่ารำคาญ
เดี๋ยวเรื่องแก๊งเดี๋ยวผมจัดการเองเดี๋ยวเรื่องรถ
หมาป่ารอวันห่อนะหมาป่ารอวันห่อนะ
อ๋อโทษทีครับโทษทีเมื่อกี้อินเมื่อกี้อินนะเมื่อกี้อินใช่
โอเค อินอินไปหน่อยไง
อ๋ออิน
ครับเมื่อกี้อิน
อินไปหน่อย
เอา เอ็น ซีให้หมอง
ใช่ครับ
เอ็น ซี อ่ะที่ถึกๆอ่ะ
เออได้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 
อ่าเอาเอาไปเล่น
ไอ้งั้นเดี๋ยวเรียกเรียกไอ้คนถือรถเอามารถไปเอารถไปก็ได้เพราะว่าไม่อยากถือรถประมูลไป
หนูเอง
อ่าอ่า
น่าจะไปเล่น
หนูเอง
อ่าอ่าพี่พี่โอรสโอรสให้จริงก่อน
เออเออ อืม
หนู
อืม
สองคันใช่ปะรถประมูล
มีอยู่ที่เบิร์ดแล้วคันหนึ่ง
อ่าอ่าโอเคแล้วอีกคันหนึงก็ให้จริง
เจ๊มีรถปะเจ๊ก็ใช้สามารถศูนย์ซิ่งของเจ๊แล้วกันเนาะ
แล้ว แล้วแล้วเอ็นซีอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยว เอ็นซีต้องรอไอ้
เอ็นซีอยู่ที่
แล้วก็
มาร์ค
มาร์ค
หาเอ็น
ไอ้มาร์คอยู่ในวอลไหม
มันไม่จำเป็นต้อง
ซี
มาร์คมายัง
ใช้หรือเปล่า
ไม่อยากยังไม่มา
ไอ้มาร์กมายัง
ดี
ตายไอ้มาร์คมาเอารถนะ
ไม่เอาใช้รถไปหนีด้วยไง
สวัสดีค่ะ บักลาตัวเป็นยังอยู่บักลา
ใจบอ
ใจเบาใจเบาลับลับหล่อหล่อน้องแล้วว่ามันเฉย
เจ๊ เจ๊
โอ้โหอันนี้ยังไม่ทันไปเลยครับใจเย็นครับ
เจ๊เขาเสียใจหรือว่าเขาดีใจปะ
เอ๊ะดีใจหรือเปล่าเดี๋ยวเจ๊
อันอันนี้อันนี้เป็นไรเนี่ย
ก็เฉยๆนะ
อ๋อเหรอ
แต่กูรู้แหละว่าพวกมึงเสียใจอ่ะ
นั่นแหละพี่หม่อง
ก็ให้พี่หม่องเอารถประมูลไปเล่นเลยดีวะ
เออ เอา N N N C เอารถ เอ็น ซี ดีกว่า
อืม
ไม่แบบรถประมูลก็หม่องก็เฉิดเลยไงลุงหม่องก็เฉิดเลยไง
พี่หม่องชอบไม่ล็อกรถไอ้สัตว์
ทักทายเมียไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรถหลุดให้เขา
เออ
ทักทาย
นั่นแหละเอาเอาเป็นซีไปดีกว่าไม่อยากเอารถประมูลไปเลยไม่เอา
อ่านั่นแหละตามตามนั้นที่หม่องตามนั้นได้หมดเลย
อืม
ฝากฝากดูเจด้วยนะพี่หม่องฝากดูเจด้วยแจ็คเกมฝากดูด้วย
ได้พี่เดี๋ยวให้เพื่อนผมดูแลเอง
ได้ได้
เดี๋ยวผมจะพาไปขายยาครับ อย่างแรกอะ
เฮ้ยเจ๊ขายยาเก่งนะเจ๊อะ
เออเซียนเลยล่ะ
หืมตอนมี story นั่นแหละจังหวะนี้แหละ
เขาออกปล้นด้วยคนนี้เขาออกปล้นด้วยออกปล้นด้วย
จริง ทุกคนรู้ว่ากูออกปล้น
ใจเย็นครับ ล่าสุดผมเพิ่งโดน แปด เอ็ม ครับ
ใช่หรอโดนแก๊งอะไร
เอ็น ซี
เนี่ยพาเจ๊ไปดิพาเจ๊ไปปล้นน่ะ
นี่มาแล้วเนี่ยเจ้าของรถอะ ใครอะ
ได้เลยครับ
ไม่ใช่
ใครเจ้าของรถคนไหนอันนี้ก็วิน
พี่เดี๋ยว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 คุยเรื่องแก๊งเสร็จเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปสภา
เนี่ยเนี่ยโอเคเนี่ยผมผมเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เท่านี้แหละก็พี่หม่องจัดการด้วย
ครับ ก็ก็เนี่ยนะครับถ้าก็ ถ้าพูดถึงก็เหมือนไอเนี่ยครับแบบไปออกแก๊งเลยก็ได้ครับจะได้ cooldown พร้อมกัน
อ่าพี่หม่องจัดการเลยนะจัดการต่อนะ
อ่ะงั้น เราไปเคลียร์กับสภา
เดี๋ยวเราเหรียญแก๊งอะเหรียญแก๊งมันเป็นเหรียญเท่าไหร่
เอ่อ
เดี๋ยวในตู้
พี่หม่องไปครับไปไปที่สภาเลยนะไปดู
เดี๋ยวเคลียร์กับสภาเสร็จก็
เหรียญแก๊งมีหนึ่งเหรียญ
ที่สภาเลย
ได้สิบเหรียญ
สวัสดีครับ
ขาดขาดขาดมัน
มีหนึ่ง
สวัสดีทุกคนครับสวัสดี
มันขาดอะไรตอนนี้ขาดเหลืออะไร
พี่น่าจะมี
ครับ
ปูน
ประมาณพี่ในตู้อะตอนนี้มันน่าน่าจะเหลือประมาณสิบเจ็ดเหรียญอะตอนเนี้ยที่มีอยู่อะ
สายไฟ
สิบเจ็ดเหรียญ
ชอบก็ให้แม่มันก็เออ
บัวของหนูเป็นหนึ่งเป็นสิบแปด
อย่ารอให้มันนาน
สิบแปดขาดอีกสอง
แล้วไม่แล้วแล้วสภาไม่มีให้ซื้อหรอที่ประจำเดือนอ่ะไม่มีให้ซื้อหรอ
รัง ประจำ
ไม่รู้
ไม่มีมัน
เดือน
ต้องไปถามมาสภา
แล้วแต่อารมณ์เขาว่าเขาจะเปิด
น้องเป็นสาวแก้ม
เอ้า
เมื่อไหร่
แดง
อะไรวะ
ไอ้ของมันน่าจะมีอยู่มั้งในตู้แค่สองเหรียญเองอะมันไม่ได้ยากอะ
ลองลอง เออพี่หม่องลองไปดูไม่มีขายหรอวะสภาน่าจะมีขายนะ
ไม่มีเขาบอกแล้วแต่อารมณ์ที่เขาจะเปิด แล้วแต่ช่วง
อ๋อ โอเคก็ได้
อย่างเพนเอดีก็เฉพาะวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกในการขาย
เดือนเดือนเดือนหนึ่งสองครั้งใน พี เอ็น เอ ดี อ่ะ
แต่แต่แต่เหรียญนี่มันกี่เดือนแล้ววะ
ใช่หนึ่งกับสิบหก
เหรียญรอบเดียวเหรียญรอบเดียวไม่ใช่หรอ
นานแล้วล่าสุด
ไม่ไม่ไม่ก่อนกูจะออกเนี่ย
ล่าสุดตั้งหลายเดือนแล้วที่ขายอะ
กูต้องแบบว่า
นั่นแหละพี่หม่องฝากจัดการด้วยพี่
ขโมยของแก๊งไปให้เยอะที่สุดปะวะ
โอเค
เรื่องเหรียญเรื่องอะไรเจ๊ขาดเหลือบัตรประกันอะไร
เดี๋ยวกูจะลำบาก โอเคโอเค
ลองบอกโอเคโอเคเดี๋ยวผมมา
พวก เอ ดี เพนอะไรพวกเนี้ยกูต้องปล้นแก๊ง
ครับเดี๋ยวนั่นแหละครับเดี๋ยวเคลียร์เสร็จแล้วก็ทักข้อความมาก็ได้ครับ
บอกลาปะป๊าโย
ไปให้ได้เยอะที่สุด
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย jak ในวอลในวอลในวอล เฮีย
เจอ
เขาจะ
มันมาละ
กันหมา
เขาจะเขา
มันมาละ
มีเบิ้ม
เขาจะรอดหรอก็
รอเฮียอะไรอ่ะ
ไอ้หม่องเราต้องเตรียมอะไรไปบ้างวะเหรียญเหรอ
น่าจะเหรียญน่าจะเหรียญนะเจ๊
อย่างเดียวไงเหรียญแล้วก็ไปเปลี่ยนรถเอาแค่นั้นนะ
เตรียมหัวใจ
ที่เหลือ
เดี๋ยวรถต้องรอต้องรอจริงตามท้ายมาร์กมา
อืม
เออแล้วไปเปลี่ยนกันนะเนี่ย
อืม
ขอขอขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยครับพี่เพื่อนผมมันไอ้นี่ครับ
ไม่ไม่ใช่กูนะ
เอาเหรอ
เขาทำนะไม่ใช่กูนะ
กูเองกูเอง
เอาเขาทำเหรอ
ไม่ใช่เขานะไม่ไม่ใช่กูนะ
ไอ้กวินแม่งไปแล้วไอ้เวน
โอ้ลูกสาวแม่ ค่ายม่วงระเบิดไปแล้วระเบิดแล้วเหรอ
เราจะไปเรือนกับใครล่ะ
กูไม่ได้ไปตายโหงตายหาที่ไหนปะ
ไหนไปเผาผีทีเดียวแค่นั้นแน่
เดี๋ยวกูเนี่ยเดี๋ยวจะตีกับพวกมึงไอ้คิงไซส์มึงเตรียมตัวไว้เลย
เอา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  เอาเอาเอาง่ายๆอ่ะพี่เอาง่ายๆอ่ะพี่ไม่ต้องกลัวเจ๊เบิ้มเป็นอะไรครับ
เดี๋ยวรอที่หน้าตู้นะโอเคไหมซอ
ถ้าถ้าเกิดเจ๊เบิ้มจะเป็นอะไรต้องข้ามศพเพื่อนผมไปก่อนอ่ะ
โอเคครับโอเค
อ่า
รอที่หน้าตู้นะ
ข้ามแน่ศพศพเพื่อน
ดูแม่ผมด้วยนะครับ
ไม่
มึงอ่ะ
ครับ
ต่อไปก็ศพกู
ไปเจ๊เดี๋ยวไปสภาถ้าอย่างนั้นถ้าเราคุย
แล้วคงแบบหมายถึงว่าความสัมพันธ์ของ King Size กับก็เหมือนเดิมนะครับคือผมไม่ได้
เหมือนเดิมไม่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 มีอะไร
ศัตรูร้อยแค่นั้นแหละ
อ้าว
ตามนั้นครับ
โอ้
ปั๊บร้อยครับ
หมายหมายหมายถึงว่ามาอยู่กับพวกพวกเดิมอะไรเงี้ยไม่ไม่มีปัญหาเลยครับแต่ว่าแค่แค่ยืมตัวไป
ทุกช่องหมุน
มาได้ครับ
ยับใช่หรอ
นามสกุลเดียวกันก็เป็นศัตรูกันได้นะรู้หรือเปล่า
ทุกช่องหมุนยับยับเลยหรอ
เข้าใจปะ
เจ๊ไปเจ๊
เจ๊
ครับเจ๊
เจ๊งั้นไปไปเราไปสภาก่อนก็ได้
เบอร์เบอร์เบอร์เจ๊เบอร์อะไรครับเบอร์
เอาปะละ
เฮ้ยไม่ต้องเสือกไอ้เหี้ยเสือก
ไอ้เหี้ย
เลยอ่ะ
เอาปะละ
ไอ้เหี้ยกูขอเบอร์เขาไว้กูผิดตรงไหน
เจ๊โอเคไหมเดี๋ยวจะ
เอาไหม
เผาทีเดียว
อะไรนะอะไรนะ
โอเค
มีปัญหาไหม
ไม่มี
ลุง
ไม่ไปด้วยกันเหรอ
เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
ต้องไง
เดี๋ยวบอกคำนี้เดี๋ยวไปฟาร์มให้
เก็บเสื้อผ้า ทุกคนยัดใส่ปลาเก๋าทำไมกูไม่มีฮักกับเขาบ้าง
ถ้าเหลือได้บอกเดี๋ยวฟาร์มมาให้
ขาดอยู่แล้วอ่ะโอนมาเลยดีกว่าตอนนี้เฮียให้กูมีติดตรงติดตัวหน่อย
มีเท่าไหร่อ่ะพูดนี้ในตัวมีเท่าไหร่พูดดิพูดดิมีตัวเท่าไหร่
ไปไหม จะไปไหมเดี๋ยวไปส่งไป
เจ็ดแสน
โอ้ยได้อยู่
จะออกปล้นแล้วเร็วๆขึ้นมา
ตอบว่าอะไรพี่เบิร์ด
จะไปออกปล้นแล้ว
เจ๊แป้เราไปสภากันนะ
ได้ดิเราไปสภาดิ